สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆ ช่องคุณแม่มาแชร์ และก็ FC แฟนคลับพ่อจ๋าลูกจ๋านกพงศกร น้องอาอายสกุณาพร ที่น่ารักทุกท่านนำค่ะ หลายมื้อเลยที่คุณแม่บ่ได้มาทักทายกับทุกท่าน ช่วงหลังๆ บ่ค่อยสบายค่ะ คุณแม่เป็นไข้หวัด เลยงดไปหลายมื้อเลยนะคะ มื้อนี้มาทักทายทุกท่านตรงกับวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ค่ะ คืนนี้พี่น้องแฟนคลับเสียงวิหค อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ ชาวตำบลบ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ไปม่วนๆ กับทีมงานเสียงวิหคนกพงศกร ที่ตลาดคลองถมบ้านเข้า ไปให้กำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋า พร้อมกับทีมงานเสียงวิหค ชมความเป็นตาฮักของน้องอาอายสกุณาพรกันค่ะ พร้อมกับลูกๆ ทีมงานคุณภาพ ที่สิพาพี่น้องม่วนๆ คุณแม่บ่แน่ใจว่าคืนนี้สิมีไลฟ์กลุ่มปิดหรือบ่นะคะ บ่เห็นทางเสียงวิหคแจ้งเลย แต่น่าสิมีการไลฟ์สดตอนหัวค่ำให้ FC แฟนคลับได้ชมกันนิดหน่อยอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็มีบอสนุนะคะ ที่เพิ่นไลฟ์สดตอนหัวค่ำให้เบิ่งเนาะ หรือว่าหลายๆ ช่องนะคะ สำหรับไลฟ์ที่ผ่านมาเป็นไลฟ์ของวันที่ 4 ที่หนองบัวแดง ชัยภูมิ การไลฟ์สดกลุ่มปิดเกิดขัดข้องนิดหน่อยค่ะพี่น้อง แฟนคลับหลายท่านอาจสิมีความรู้สึกผิดหวังกันอยู่บ่น้อยนะคะ จากที่เบิ่งอยู่ดีๆ สัญญาณไลฟ์สดได้หายไป มีหลายท่านได้โพสต์จ่มเสียความรู้สึก ทางพ่อจ๋านกพงศกรได้โพสต์ขอโทษทุกท่านพร้อมกับยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ก็เป็นน่าเห็นใจค่ะพี่น้อง เหตุการณ์แบบนี้ทางทีมงานไลฟ์สดก็บ่อยากให้เกิดขึ้นดอกนะคะ แต่มันก็คือว่านั่นล่ะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว แฟนคลับที่เข้าใจเพิ่นก็ให้อภัย รอให้กำลังใจกันในไลฟ์ต่อไปคือเก่าเด้อพี่น้อง ซื้อเลขเบิดหลายกว่านั้นนะคะ คุณแม่ซื้อทุกไลฟ์ค่ะตอนนี้ ถ้าช่วงไลฟ์สดเบิ่งบ่ไหว ง่วงนอน รอย้อนหลังตลอดค่ะ จบบ่จบบ่เป็นหยัง อยากสนับสนุนทีมงานเสียงวิหค เพราะว่าคุณแม่เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบและเป็น FC เสียงวิหค ฮักทุกคนพิเศษเลยคือพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ตามที่เคยแจ้งไปแล้วเนาะ กสิติดตามตลอดไปค่ะพี่น้อง ทีมงานเสียงวิหคคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ลูกๆทุกคน สวยหล่อเสียงดี น่าติดตาม น่าชม น่าฟังนะคะ มาเว้าถึงอีหล่าอาอายกันจักหน่อยค่ะ วันพ่อแห่งชาติน้องเป็นตาฮักหลายเซอร์ไพรส์พ่อจ๋ากับของขวัญให้พ่อจ๋าตามประสาเด็กน้อยค่ะพี่น้อง แต่เบิ่งแล้วก็เป็นตาฮักตาแพง มีการกราบพ่อขอพร แฟนคลับทุกท่านเห็นแล้วคงสิมีความสุขไปตามๆกันนะคะ จากภาพที่ได้เห็นน้องอาอายกับพ่อจ๋าเวลาอยู่นำกัน มันเป็นความสุขใจของ FC แฟนคลับอยู่แล้วนะคะ ความตาฮักของน้องอาอาย นับมื้อสิหลายขึ้น แฟนคลับทุกมุมทุกแจ อยากไปพ้ออยากไปชมผลงานของน้องอาอายด้านหน้าเวที อยากสัมผัสตัวเป็นๆของน้อง หลายๆท่านทักมาหาคุณแม่ทางหลังไมค์นะคะ บอกว่าอยากชมการแสดงสดๆของทีมงานเสียงวิหค อยากเจอน้องอาอายสกุณาพร แต่ยังบ่มีโอกาส เพราะวงเสียงวิหคยังบ่ทันไปทางบ้านของ FC ท่านนั้น รอกันไปเนาะค่ะ จากมื้อหนึ่งต้องมีคิวงานไปทางบ้านของท่านแน่นอน ช่วงนี้ถ้ามีการขายบัตรกลุ่มปิด เข้ากลุ่มปิดไปก่อนค่ะม่วนคือกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ เข้ามา คอมเมนต์ดีๆ ให้คุณแม่ได้อ่าน คุณแม่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ FC แฟนคลับทุกท่าน ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันตลอดเด้อพี่น้อง อย่าลืมกันแล้วกันค่ะ พี่น้องชาวชัยภูมิ ท่านใดที่อยู่ใกล้สถานที่ดังกล่าว ก็ไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคนกพงศกร ไปม่วนๆกันค่ะสำหรับคืนนี้ ไปให้กำลังใจอีหลาอาอายด้านหน้าเวที และกาพ่อจ๋านกพงศกรกันค่ะ อย่าลืมส่วนกันไปหลาย ๆ เด้อพี่น้องรับรองว่าม่วนแน่นอนค่ะ กับทีมงานเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ซึ่งคุณแม่ก็สิได้มาอัปเดตข่าวๆหรือว่ามาพูดคุยทักทายกับพี่น้อง เกี่ยวกับอีหลาอาอายพ่อจ๋านกพงศกรกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋ อะไรเหรอลูก อะไรจ๊ะ วันพ่อ เงินใครดิ
เงินย่าหนู200
อันนี้ซื้อมาจากไหนของให้ก็ 200
อันนี้แม่เขาให้ตั้งนาน
ขอให้อีหลาเป็นเด็กดีเว้าง่ายๆฟังความอีพ่อขอให้มีคนรักทั่วบ้านทั่วเมืองโด่งดังชื่อเสียงโด่งดังเป็นศิลปินที่ดีของแฟนคลับ นะคะ ขอให้หนูเติบโตพาพ่อพาวงเสียงวิหคเจริญรุ่งเรืองอยู่กับพ่ออย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ ฮักอีหลาเด้อ จุ๊บหน่อยมา สุขสันต์วันเกิดพ่อจ๋า
ไม่ใช่ค่ะสุขสันต์วันพ่อค่ะ
สุขสันต์วันพ่อนะคะ ขอให้พ่อจ๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะ อีหลาจะเป็นเด็กดีนะคะ จะไม่ดื้อไม่ซนค่ะ รักพ่อที่สุดค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ดื้อใช่ไหม
ดื้อค่ะ หนูเขียนไว้เผื่อเฉยๆ
เฮ้ยอ๋อ